สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับสินค้าดีๆ ไปกับไคเซอร์บิทนะคะ วันนี้นะคะ Go On นะคะ จะมาแนะนำสินค้าตัวหนึ่งค่ะ เพิ่งเข้ามาเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกันนะคะ กับเครื่องปั่นไฟ เค ที เอ็ม ค่ะ ในส่วนของเครื่องปั่นไฟนะคะ เค ที เอ็ม ในรุ่น KTM เก้าพันสองร้อย เค อี ตัวนี้นะคะทำมานะคะจากทองแดง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ยังมี เอ วี อาร์ อยู่ภายใน ซึ่ง เอ วี อาร์ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ หรืออุปกรณ์เนี่ยที่นำมาต่อพ่วงกับตัวของเครื่องปั่นไฟตัวนี้เนี่ย รักษานะคะในเรื่องของการใช้งานให้มีความเสถียรมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือเป็นการช่วย save นะคะ ให้ตัวเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยสามารถ ยืนระยะหรืออยู่กับเราเนี่ยได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นค่ะ และที่สำคัญนะคะ การใช้งานเนี่ยของเครื่องปั่นไฟตัวนี้เนี่ยได้ถึงสูงสุด แปด กิโลวัตต์นะคะ แล้วก็สามารถใช้งานนะคะต่อเนื่องได้ยาวนานนะคะ ก็คือใช้ใช้ต่อเนื่องเนี่ยคือ เจ็ด กิโลวัตต์ด้วยกัน โดยมีแรงดันไฟนะคะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ ตัวนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าเครื่องปั่นไฟตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องปั่นไฟเบนซินนะคะ มีขนาดนะคะ สิบแปด แรงม้าด้วยกัน แล้วก็ตัวของ ซี ซี นะคะอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ ซี ซี ด้วยกันค่ะ ตัวถังน้ำมันนะคะ มีถังน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้า ลิตรด้วยกันนะคะ แล้วก็ง่ายดายมากเลยค่ะ กับตัวของน้ำมันเนี่ยใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด และแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า นะคะสำหรับการใช้งานนะคะของเครื่องปั่นไฟ เค ที เอ็ม นะคะ รุ่น KTM เก้าพันสองร้อย เค อี ตัวนี้นะคะ สามารถนะคะนำไปใช้งานนะคะ ในส่วนของการทำงานปกติธรรมดาก็คือการใช้งานในบ้านเนี่ยแหละค่ะ สามารถนะคะนำไปใช้เป็นตัวเครื่องสำรองไฟในกรณีที่ไฟดับไฟตกได้ กับอีกกรณีหนึ่งเนี่ยจะใช้ในงานก่อสร้างก็ได้นะคะ ก็คือใช้ร่วมกันกับเครื่องเชื่อมนะคะ เครื่องเชื่อมเครื่องเจียต่างๆได้ โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาลองใช้นะคะ เครื่องปั่นไฟ เค ที เอ็ม นะคะ ในรุ่น KTM เก้าพันสองร้อย เค อี กันนะคะ วันนี้เรามาพบกันกับช่างไม้คนเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ ตรงนี้ให้ช่างไม้
อ่า
ช่างไม้คะวันนี้ในตัวของเครื่องปั่นไฟเนี่ยนะคะ เดี๋ยวช่างไม้จะมาบอกเราเนาะว่าเครื่องปั่นไฟเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรคะในโอ้โหหน้ากากข้างหน้าเนี่ยปุ่มเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แล้วมันสตาร์ทอะไรยังไงบ้างใช้งานยังไงนะคะ ง่ายดายขนาดไหนนะคะ กับการเอาไปใช้ในส่วนของงานบ้านนะคะ แล้วก็งานส่วนอื่นๆค่ะ เชิญเลยค่ะช่างไม้
ครับเดี๋ยวแม่แนะนำแผงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ เป็นไงบ้างคะ
ครับผม อ่าตัว ด้านด้านด้านฝั่งนี้ครับจะมีไอ้สวิตช์กุญแจอยู่นะ
ค่ะ
มันจะมีระบบเปิดปิดนะฮะแล้วก็สตาร์ทกุญแจ
on off สตาร์ทกุญแจ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็มีไอ้ไฟระดับน้ำมันอยู่ครับแสดงถึงไอ้เวลาไอ้น้ำมันน้ำมันเครื่อง
อืม ถ้ามันแดง
ถ้ามันแดงก็คือน้ำมันเครื่องไม่พอ
น่ะน้ำมันขาดนะคะ
อ่า น้ำมันขาดนะฮะ
ค่ะ ไม่ขึ้นเลยก็คือถือว่าโอเคใช้งานได้นะคะ
safety ใช้งาน ใช้งานได้ฮะ
โอเคค่ะ
อ่าต่อมาก็จะเป็นตัวไอ้ไอ้ digital meter เนี่ยฮะ
ค่ะ
มันจะมีบอกโวลต์
อืม
บอกความถี่แล้วก็บอกชั่วโมงในการทำงานนะฮะ
ค่ะ โอเค ค่ะ
ครับผมตัวด้านล่างจะเป็นตัวไฟ ดี ซี นะครับ
อือฮึ
เหมาะสำหรับเอาไว้ชาร์จพวกแบตเตอรี่ ของเครื่องปั่นไฟหรือว่าแบตเตอรี่ข้างนอกก็ได้ที่มันเป็น สิบสอง โวลต์นะฮะ
อ๋อค่ะ
ครับผมต่อมาก็จะเป็นเบรกเกอร์ สามสิบ แอมป์
ค่ะ
เอาไว้ตัดตัดระบบการไอไฟเกินหรือว่า ไฟไม่พออย่างนี้ฮะ
อ่าฮะ
ครับผมต่อมาก็จะเป็นปลั๊กจะมีสองปลั๊กครับเป็นปลั๊กปลั๊กธรรมดาแล้วก็ power ปลั๊กสามสิบสอง แอมป์นะฮะ
อ่าฮะ
ครับผมแล้วก็จะ
แต่ส่วนใหญ่เราก็จะใช้งานปลั๊กนี้หรือเปล่าคะช่าง
อ่าใช้ได้ทั้งสองปลั๊กครับส่วน
ใช้ได้ทั้งสองปลั๊กไหนดูดูหน้าตามันหน่อยนะคะ
ครับ
อ๋อโอเค
อันนี้ก็จะเหมาะกับใช้ใกล้ๆใกล้ๆเครื่องอะ
ใกล้ๆเครื่อง
ใกล้ๆเครื่อง
อ๋อโอเคค่ะ
ครับผม power ปลั๊กก็จะเป็นใช้แบบพวกโหลดหนักๆแบบเอาไปลากทีใช้แบบ
อืม
หลายๆเครื่องอะไรอย่างเงี้ยฮะ
โอเค เดี๋ยวขอดูหน้าตามันนิดนึงนะคะ โอเค อันนี้เนี่ยมันเป็นสามรูนะคะ แปลกๆอย่างนี้เนี่ย ตามปกติแล้ว แล้วปลั๊กมันจะเสียบยังไงอะคะ ตามปกติถ้าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ
จริงๆก็คือไฟหนึ่งเฟสมันมีสองขาแล้วแต่ขาที่สามอ่ะมันเป็นกาวฮะ
ค่ะ เป็นกราวนะคะค่ะ
ครับผม คือกาวต่างหากหรือว่าจะต่อกาวข้างๆก็ได้มันมีกาว
อ๋อก็คือเราก็คือเอาปลั๊กธรรมดาเนี่ยก็คือเสียบเข้าไปได้เลยใช่ไหมคะกับเครื่องนี้
ใช่ครับ
โหใช้งานง่ายมากเลยค่ะ ค่ะ งั้นก็เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ในเรื่องของการใช้งานนะคะ โดยเดี๋ยวช่างไม้เนี่ยนะคะ ผู้รอบรู้ของเราจะเป็นผู้สาธิตนะคะ เครื่องปั่นไฟ เค ที เอ็ม รุ่น เค ที เอ็ม เก้าพันสองร้อย เค อี เลยค่ะ
เติมน้ำมันเครื่องนะครับเอจะต้องเติมอยู่ที่ประมาณเอ หนึ่งจุดหนึ่ง ลิตรนะฮะ น้ำมันเครื่อง ที่สองเราก็มาเติมน้ำมันเชื้อเพลิงนะฮะต้องเติมตรงที่ถังตัวนี้ถังตัวนี้จะอยู่ที่ยี่สิบห้าลิตรนะครับ มันจะมีเกจวัด ให้ด้วยนะครับ ว่าระดับน้ำมันมีประมาณเท่าไหร่ฮะ ต่อมาก็ มาเปิดก๊อกน้ำมันนะฮะ น้ำมันเชื้อเพลิงให้อยู่ลักษณะนี้ก็คือเปิดนะครับตำแหน่งเปิด เมื่อเมื่อเปิดเสร็จแล้วให้เราเอาตำแหน่งไอ้โชคเนี่ยฮะ มาอยู่ฝั่งซ้ายสุดนะเพื่อเพื่อที่จะทำการสตาร์ทเครื่องนะครับ อันดับต่อมาก็แจจะอยู่ที่ตำแหน่งตำแหน่ง off นะครับแล้วเราก็อยู่ที่ตำแหน่ง on แล้วก็กดแช่ไปทีหนึ่งนะครับมันจะสตาร์ทติดนะ ก็มามามาปิดโช้คนะครับ เครื่องก็จะนิ่งขึ้นนะครับ อันดับต่อมาก็ให้เปิด เบรกเกอร์นะครับ
ค่ะในส่วนนะคะของเครื่องปั่นไฟ เค ที เอ็ม นะคะรุ่น KTM เก้าพันสองร้อย เค อี นี้นะคะ เพื่อนๆนะคะสามารถที่จะติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้นะคะโดยการผ่านนะคะตัวแทนจำหน่ายของบริษัทเนี่ยทั่วประเทศได้เลยนะคะหรือนะคะผ่านทางช่องทางออนไลน์ต่างๆอย่างเช่นเว็บไซต์นะคะของบริษัท ไลน์ นะคะ Official หรือ Lazada Shopee นะคะเรื่องของงานรับประกันนะคะหรืองานหลังการขายเนี่ยหรือว่างานของอะไรต่างๆก็ตามแต่เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะติดต่อผ่านเข้ามาทางบริษัทได้เลยนะคะเรามีชิ้นส่วนนะคะแล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยคอยไว้ support ลูกค้าได้นะคะแล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะคะก็คือเรื่องของงานรับประกันค่ะในตัวของ เค ที เอ็ม ตัวนี้นะคะเรารับประกันนะคะถึงสิบสองเดือนเต็มนะคะแล้วพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสินค้าดีๆนะคะกับบริษัทไคเซอร์บิทเนี่ยกลับมาในส่วนของสินค้าใดต่อไปพบกันอีกครั้งในครั้งหน้านะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ